นี่หนาวหนาวนะครับ ทุบน้ำแข็งครับ เบิ่งกันนะ อืม ลำบากลำบาก พี่โด หนาวไหม
โอ้ยอันหนาว ไม่หนาวเลย
เออน้ำแข็ง เฮ้ย นี่ครับทุกคน น้ำแข็งน้ำแข็ง หนาวขนาดนี้เท่าแก่ก็ยังมาให้มาทำเลยใครอยากจะมาเกาหลีดูผมไว้นะ อืม มือทุบน้ำแข็ง ขุดร่องครับ เถ้าแก่บอกว่าให้ขุดร่องน้ำไปนี้อืม
ลึกก็เลย ลึก มันอยู่เป็นอุปสรรคเขา เออ
แม่นแล้ว
อะไร
เข็นรถเด้
ลึกเยอะ
ฮะ
มันลึกพอลึก
เออ เราต้องหาแผ่นมาลอง โอ้ โอ้ย อืม ทุบน้ำแข็ง โอ้ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมมาเปลี่ยนบ้างกันนะ ให้เข้าไปตรงนี้หน้ากระดาน ให้เข้าเนี่ย
เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ โอ้
น้องบรรยายเนี่ยโอ้บรรยายไหม
เราบอกกันเนาะ
บรรยายเนี่ย บรรยายเนี่ยดู
นี่แหละครับงานเกาหลีเออ
กำลังหาปลา ปลาอยู่ใต้น้ำแข็ง
เออ
ดูไว้ใครอยู่บ้านนอกอยากมาเกาหลี
เออ
นะใช่ไหม
เออ
ขี่ก็เป็นน้ำแข็งดิตรงนี้
นี่ท่วมมาท่วม
นี่ส้วม
ตู้โทรศัพท์
เออ
ตู้โทรศัพท์
ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลยจุกี่นาทีละจุกี่นาที
เออ สองนาที
ฝากติดตามกันนะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ เออคนแล้วเนาะ
เอา
<laughs> ยุ่มเดิน